สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่กับรายการไทโนฮาบุโนะฮิมิสึโอโทกิอากาเซหรือเปิดตำรับสำรับสมุนไพรไทยนั่นเองครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าในอาหารไทยไม่ว่าจะเป็นต้มยำแกงหรืออื่นๆ ที่เราเคยรับประทานกันนั้น มีส่วนผสมของสมุนไพรไทย ที่มีประโยชน์อยู่ด้วย มีหนำซ้ำสมุนไพรเหล่านี้ ยังมีประโยชน์สำหรับทำยาในปัจจุบัน อย่างเช่น ยาดมที่โด่งดังไกลไปทั่วโลกก็มี นอกจากนี้ยังมีของใช้ครัวเรือนอย่างเช่น สบู่ ยาสีฟัน แชมพู และอื่นๆ ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่มีส่วนผสมของสมุนไพรไทย ไม่ว่าจะเป็นขมิ้น ว่านหางจระเข้ มะขาม ฟ้าทะลายโจร แต่เมื่อเราพูดถึงสมุนไพรพวกนี้แล้ว คนส่วนใหญ่จะรู้จักกันบ้างไหมนะ งั้นเราลองนำสมุนไพรง่ายๆสี่ตัวนี้อย่างขมิ้น มะกรูด ว่านหางจระเข้ มะตูม ไปถามคนรุ่นใหม่กันว่า พวกเขารู้จักสมุนไพรเหล่านี้ไหม
รู้ไหมคะว่าสมุนไพรอันนี้คืออะไร
ขมิ้นครับ
ขมิ้นใช่ ขิงเหรอไม่ใช่
อ่าขมิ้นครับ
ไม่รู้จัก
มะกรูด
มะกรูด
知りません。
แล้วอันเนี้ยมะกรูด
มะกรูด
知ってます知ってます。
何ですか？
これアロエですね。
เออเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้
มะตูมใช่ค่ะก็อันนี้ค่ะ
เอ่ออันนี้คุณคุณมะตูมหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
わからないです。
อ่าอันนี้ไม่รู้ครับไม่ทราบ
มะเขือเทศไม่ใช่มะเขือเทศไม่ใช่มะเขือเทศ
ผลสรุปพบว่าส่วนมากคนรุ่นใหม่จะรู้จักสมุนไพรไทยที่คุ้นตาอย่างขมิ้น ว่านหางจระเข้ มะกรูด ที่ใช้กันทั่วไปอยู่แล้ว แต่ก็มีหลายคนที่ไม่รู้จักสมุนไพรที่ไม่คุ้นตาอย่างมะตูม และยังไม่รู้ถึงสรรพคุณของมะตูมอีกด้วย สาเหตุที่มาที่ไปที่คนรู้จักน้อย มันมาจากอะไรกันแน่นะ งั้นเราลองไปหาคำตอบกับผู้รู้กันดีกว่าว่าเราควรจะทำอย่างไรกันดี เพื่อให้สมุนไพรไทยเหล่านี้ยังคงอยู่ต่อไป โดยเราจะเดินทางไปที่ เอ็ม อาร์ ที สามยอดและเดินลัดเลาะบนถนนจักรวรรดิ แล้วเราก็จะมาถึงร้านที่มีชื่อว่าเจ้ากรมเป๋อ หลังจากนี้เราจะลองถามความเห็นของผู้รู้ท่านหนึ่งที่คลุกคลีในวงการสมุนไพรไทยอย่างยาวนานกันดีกว่า
ทราบว่าร้านสมุนไพรร้านนี้ค่ะที่ชื่อว่าเจ้ากงเปิดค่ะตอนนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
ร้อยสามสิบเอ็ดปี
ก็คือเป็นรุ่นต่อรุ่นไหมคะ
รุ่นต่อรุ่นก็รุ่นนี้รุ่นที่สี่
ที่ขายอะค่ะจะเป็นสมุนไพรประมาณไหนบ้าง
ทุกพูดง่ายทุกรูปแบบ
ร้านนี้ขายสมุนไพรไทยเกือบ แปดร้อย กว่าชนิด มีทั้งที่เคยเห็นและไม่เคยเห็นรวมอยู่ด้วย โดยภายในร้านจะมีพนักงานที่ใช้อุปกรณ์ตวงวัดแบบดั้งเดิม ซึ่งในทุกๆวันก็จะมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาซื้อของอยู่ตลอดเวลา พวกเราจึงสงสัยว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่ว่านั้นเป็นลูกค้าประมาณไหนกัน
ทุกกลุ่ม
ทุกกลุ่ม
พวกหนุ่มๆมากับพ่อแม่ใช้ให้มา
อ่า
อะไรทำนองนั้น นักเรียนก็มีอะไร
แล้วอย่างนี้มีชาวต่างชาติอะไรมา
พ่อแม่ใช้ ส่วนมากคนเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มาถามเฉยๆไม่มาซื้อ
อ๋อ
มาคุย
<chuckles> เอามาคุย
มาอยากรู้ไงมาถามอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไปอ่านในไอ้ไอ้หนังสือแนะนำการท่องเที่ยวอ่ะ
ค่ะ โอ้
มามากันเยอะมาบ่อย
เราก็จะเห็นได้ว่าในร้านนั้นมีกองถุงสมุนไพรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วสมุนไพรพวกนี้เราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง นอกจากยารักษาโรคล่ะครับ
จริงได้ทุกอย่างแล้วแต่ก็จะไปแปรรูป
ได้ทุกอย่าง
อืม
อย่างพวกดองสุราดองเหล้ากินใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
แล้วก็มีให้เจ็ดชนิดที่เราทำสถิติว่าใครซื้ออะไรไปดองเหล้ามากที่สุด เราก็จด
ลุงคิดว่าเราจะทำยังไงให้สมุนไพรของเราค่ะสามารถไปได้ไกลกว่านี้หรือว่าเป็นที่รู้จักของต่างชาติได้มากกว่านี้
คืออันนั้นต้องรัฐบาลทำไม่ใช่เรา
อื
มันต้องใช้ทุนมหาศาล
ม
ของเราเนี่ยพยายามรักษาความเป็นโบราณเอาไว้
รักษามาตรฐานใช่ไหมคะ
นะอ่าเพราะเราทำมาร้อยสามสิบกว่าปีเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอน นอกเหนือจากการที่จะให้รัฐบาลช่วยมา support อะค่ะคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เราควรจะทำยังไงกันบ้างเพื่อที่จะให้คนต่างชาติรู้จักมากขึ้น
คือบอกตรงๆต่างชาติเนี่ย เขายังไม่เคยเชื่อนั่นเท่าไหร่
อืมค่ะ
ประการแรกประการที่สอง สมุนไพรของเราเนี่ยเราไม่ได้ผ่านการพาสเจอไรส์เลย อันนี้สำคัญคนต่างชาติเขาทุกอย่างต้องผ่านการฆ่าเชื้อ พาสเจอไรส์ให้หมดของเราไม่ของเราถือว่าเอาไปต้ม ความร้อนร้อยองศาก็เป็นโรคตายไปแล้วทำนองนั้น โบราณจริงๆ
หลังจากที่เราฟังความเห็นของคุณลุงที่เชี่ยวชาญเรื่องสมุนไพรไทยแบบดั้งเดิมแล้ว เราลองไปดูในส่วนของสมุนไพรแบบแปรรูปและความเห็นของทางร้านผู้ประกอบการกันบ้างดีกว่า เราจึงเดินทางไปที่ห้างดิโอลด์สยามที่ เอ็ม อาร์ ที สามยอดเพื่อไปตามหาผู้รู้ของเรากัน
คือสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยเขามีฤทธิ์ไม่เหมือนกัน แต่มันต้อง ต้องมาจากที่เราต้องรู้ก่อนว่าสมุนไพรตัวไหนใช้เพื่ออะไรใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วสมุนไพรตัวนั้นน่ะเอามาประยุกต์ ทำอะไร
อื
มาเป็นสบู่หรือเป็นยารักษาโรคเป็นชาชงกิน
ม
อย่างรางจืดเนี่ยใช่ไหมล้างพิษอย่างนี้ใช่ไหมคะขับสารพิษ
อืมอ่าใช่
สารโลหะหนักเคมีอย่างเงี้ย มันก็จะมีทั้งเป็นชา เป็นชาทานในรูปของชา แล้วบางคนก็ทานชายากคือรสไม่อร่อยก็เป็นรูปของแคปซูล
อืม
อันนี้ก็คือเจ้าของผู้ผลิตเนี่ยต้องดีไซน์แล้วก็ พยายามตอบให้ตรงความต้องการลูกค้า มีออกมาเป็นหลากหลาย
แล้วเราสามารถทำให้สินค้านั้นโด่งดังได้อย่างไรครับ
หนูต้องถามพวกหนูเองว่ากลุ่มหนูเองเนี่ยหนูมีวิธีสื่อสารต่อหรือแนะนำไงให้ให้เพื่อนรุ่นเดียวกันหรือวัยเดียวกันหรือสูงกว่าหน่อยก็ได้หรือว่ารุ่นน้องลงมาเนี่ยเขาเชื่อถือในสมุนไพรไทย
อืม อาใช่ค่ะ รุ่นน้อง อืม
เพราะจริงๆอ่ะเราอ่ะผลิตได้เอง
อาใช่
แล้วเราอ่ะปลูกได้ดีกว่าเขาด้วยคุณภาพเราควบคุมอะไรเนี่ยดีคือ ดินน้ำอากาศบ้านเราอ่ะเหมาะเหมาะที่สุดแล้ว ถ้าเราไม่ช่วยกันพัฒนาเนี่ย มันก็จะไม่ยั่งยืนนะแต่ว่ารุ่นรุ่นนี้อีกหน่อยก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วไงก็จำนวนผู้ใช้ก็จะลดลงถ้าไม่มีรุ่นต่อๆไปมามาสืบทอดต่อไม่ว่าจะเป็นของการใช้หรือการผลิตแต่การผลิตนี่คงไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ว่าฝากส่งต่อได้แต่
หลังจากที่ฟังความเห็นของทางร้านผู้ประกอบการแล้ว เราก็ทราบได้ว่าทางร้านเองก็พยายามทำสินค้าต่างๆ เพื่อให้ตอบโจทย์กับสมัยใหม่และคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น และต้องการจะสื่อให้ถึงคนรุ่นใหม่รู้ว่า เอาจริงๆแล้วสมุนไพรก็มีความเป็นเอกลักษณ์และมีประโยชน์ในตัวของมันเองเช่นกัน พวกเราจึงตัดสินใจจะนำสมุนไพรที่มีประโยชน์นั้นมาลองแปรรูปให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ โดยการทำสบู่สมุนไพร ที่มีส่วนผสมของขมิ้นและสารสกัดสมุนไพรไทยอื่นๆ ที่จะช่วยดูแลผิวให้สะอาดกระจ่างใสนั่นเองครับ โดยขั้นตอนแรกเริ่มจากนำก้อนกลีเซอรีนมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อให้ง่ายต่อการละลายครับ จากนั้นเราจะเริ่มละลายก้อนกลีเซอรีนกันครับ เมื่อเสร็จแล้วนำผงสมุนไพรที่มีสรรพคุณที่ดีต่อผิวใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากันครับ ถัดมาเทใส่พิมพ์ที่เตรียมเอาไว้และทิ้งเอาไว้จนแห้งหรือเซ็ตตัวเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็จะได้สบู่ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรไทยที่ดีต่อผิว เอาไว้ใช้กันเองที่บ้านแล้ว อีกทั้งยังถือเป็นการสนับสนุนสมุนไพรไทยของเราอีกด้วยครับ